ข่าวด่วนครับทุกคน ยังกลายเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับลำไยไหทองคำล่าสุดเนี่ยออกมาโพสต์ร่ายยาวแบบนี้นะครับ หลังจากมีเพจดังหลายเพจครับ ออกมาแฉลำไยไหทองคำครับ ว่าคุยกับบอสแดนเซอร์และจ้างมีเซ็กเนี่ยหนึ่งแสนบาทต่อครั้งนะครับลำไยได้ออกมาพูดแล้วนะครับ และอธิบายร่ายยาวแบบนี้นะครับลำไยโพสต์ผ่าน Facebook ลำไยไหทองคำนะครับ โดยเขียนข้อความยาวเนี่ยบอกว่า สวัสดีค่ะ ประเด็นเรื่องที่โพสต์เลิกกับพี่ปุ้ย ยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่สามค่ะ ปัญหาเรื่องจุกจิก เล็กน้อยที่เป็นปัญหากันมานาน เกี่ยวกับแดนเซอร์ชาย เรื่องเพจต่างๆ โพสต์เรื่องลำไยกับแดนชาย คือคุยกันจริงค่ะ แต่คุยช่วงที่ตกลงกับพี่ปุ้ยว่าลองไปใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูค่ะ และเรื่องนี้จบไปพักใหญ่แล้วค่ะ สาเหตุที่โพสต์เลิกกันมาจากปัญหาสะสม เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ปรับแก้กันไม่ลงตัวสักที ตามที่เราเคยพูดกันหลายครั้งเกี่ยวกับปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังไม่ลงตัว จนมีช่วงที่พี่ปุ้ยไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วลงไปอยู่ใต้ เราได้ตกลงกันว่าเราลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูไหม จะได้รู้จริงๆ แล้วเราเนี่ยยังต้องการกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าเราจะคิดถึงกันไหม เราอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีกันอยู่ เราเนี่ยจะอยู่ได้ไหม ตอนนี้เราอยู่กันเพราะความรักหรือความชินที่มีกันเฉยๆ และถ้าช่วงที่เราห่างกันไป ถ้ามีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกโอเคกว่าตอนที่เรามีกันก็บอกกัน เราตกลงกันแบบนี้ช่วง ห้าถึงหก เดือนที่พี่ปุ้ยอยู่ใต้ ไปไปมามาบ้าง ถ้าเข้าบ้านส่วนมากจะช่วงที่หนูไปงานที่ต่างจังหวัด ระหว่างนี้เราคุยกันน้อยลงจากเดิม แต่ก็ยังถามสารทุกข์สุขดิบและอัปเดตชีวิตกันอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้คือช่วงที่ลองคุยกับบอสค่ะ แต่ก่อนจะคุยหนูได้ถามย้ำกับพี่ปุ้ยว่าตกลงเราจะยังไง พี่จะกลับมาอยู่บ้านไหม แต่ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ตอบแค่ว่ายังไม่รู้เลยนะครับ ตอนนี้ปุ้ยกำลังอยู่บ้านอยู่ใต้อยู่เลย หนูก็เลยบอกว่างั้นแหละ หนูลองคุยกับคนอื่นนะคะ พี่ปุ้ยเลยตอบว่าถ้าลองคุยแล้วโอเค หรือไม่โอเคก็บอกนะครับ ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้มีใคร แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้น และไม่ได้โหยหา ปุ้ยเข้าใจชีวิตวัยรุ่น หลังจากนั้นเราก็คุยกับบอส แต่ก็อัปเดตพี่ปุ้ยบ้าง ว่าเป็นยังไง พี่ปุ้ยรับรู้ค่ะนะครับ นี่คือลำไยไหทองคำครับ ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ทุกคนว่าตัวเองเนี่ยยอมรับว่าคุยกับทางด้านแดนเซอร์ชายจริงๆนะครับ บอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงไปคุยได้ เริ่มต้นจากที่บอสเข้ามาทำงานสักพัก แล้วเวลากินข้าวหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในวงด้วยกัน แล้วน้องมักจะทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์บ่อยๆ จนเกิดการถามขึ้นในวง น้องก็เล่าให้ฟังบ้างเรื่องปัญหาที่ทะเลาะกัน และมีวันหนึ่งน้องทักมาส่วนตัว จะปรึกษาเรื่องการเต้นบนเวที เพราะมีบางช่วงที่ทะเลาะกันกับแฟน เพราะการหึงหวงการแสดงบนเวที เราก็รับฟังและให้คำปรึกษา เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้พูดคุยกันทางแชท หลังจากนั้นเวลามีอะไรบอสก็จะเข้ามาปรึกษาเรื่อยๆ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว และจะบ่นตลอดว่าทะเลาะกัน ชอบโดนแฟนว่าแรงๆ ไม่โอเคเลย ไม่ไหวแล้วประมาณนี้นะครับ เราก็มีการปรึกษาเรื่องความรักของเราบ้าง หลังจากนั้นน้องก็บอกว่าตอนนี้เลิกกับแฟนแล้ว แต่ยังอยู่คอนโดเดียวกัน เพราะยังตกลงกันไม่ได้เรื่องแมว และยังไม่ได้บอกกับครอบครัว หลังจากนี้เราก็ลองคุยกันมากขึ้น เราเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้ว แต่จริงๆ ไม่ได้เลิกกัน หลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสก็มาแชทคุยกับเราเลย เป็นปัญหาจนวันนั้นต้องเรียกคนมาเต้นแทนกระทันหัน ตอนนั้นเราก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นบอสก็มาบอกความจริงเรื่องทั้งหมด หนูเลยไปปรึกษาพี่ปุ้ยและทางค่าย ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจะทำยังไงดี และทางแฟนของบอสได้ติดต่อมาทางค่ายพอดี ก็คุยกันหาตรงกลางกันว่าจะเอายังไงดี จะให้บอสออกจากวง ให้อภัยกันแล้วคบกันต่อไป หรือว่าจะเลิกกัน แล้วให้ทางเราทำยังไงบ้าง ให้ซอฟกับความรู้สึกของทุกฝ่าย สรุปได้ว่าแฟนบอสขอเรียกเงิน สิบ ล้าน ทางค่ายคิดว่ามันเยอะไป เลยเสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายให้ได้ สอง ล้าน น้องผู้หญิงโอเคไหม น้องก็ตกลงว่ารับเงิน สอง ล้านไปแล้วต่างคนต่างอยู่ น้องจะไปเรียนต่างประเทศ ไม่ได้ติดใจอะไรก็แยกย้ายกันไป ส่วนบอสก็ทำงานต่อไป ต้องทำงานใช้หนี้ทางค่ายจากนั้นหนูกับพี่ปุ้ยบอสก็มาคุยกัน พี่ปุ้ยก็คุยว่าบอสทำงานใช้หนี้ต่อไป เป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ หลังจากเรื่องบอสจบไป หนูกับพี่ปุ้ยก็เปิดใจคุยกันอีกครั้ง สรุปได้ว่าตอนอยู่ด้วยกันน่าจะโอเคกว่า เลยลองปรับกันอีกที เพราะเดินมาด้วยกันไกลแล้ว และก็ยังมีความผูกพันห่วงใยระหว่างกันอยู่ หลังจากนั้นพี่ปุ้ยก็กลับมาอยู่ที่บ้าน เราพยายามปรับกันให้มากขึ้น แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ทำให้น้อยใจอยู่บ้าง แต่ก็เลือกที่จะไม่พูดปล่อยผ่านไปบ้าง เพราะเรื่องดีๆที่ทำร่วมกันมามีเยอะมากๆ จนมาถึงช่วงวันเกิดที่ผ่านมาพี่ปุ้ยรับปากว่าจะมางานเตรียมชุดเตรียมของเรียบร้อยพอมาถึงช่วงเป่าเค้กหนูยังไม่เห็นคนที่บ้านมาถึงงานเลยทั้งแม่ทั้งพี่ปุ้ยหนูเลยโทรไปถามสรุปว่าพี่ปุ้ยบอกว่าไม่ไปแล้วแล้วก็บอกว่าจะให้คนมาส่งแทนแล้วก็มาส่งแม่แทนนะครับซึ่งถึงเวลาเป่าเค้กตอนนั้นจำได้ว่าโกรธมากๆแต่แขกในงานก็เริ่มมาเยอะเลยปล่อยผ่านไปก่อนหลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มตึงๆกันคุยกันน้อยลงทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้นจนวันที่โพสต์ข้อความเฟซลงนะครับโพสต์ได้ถามกันอีกทีว่าสรุปจะเอายังไงสรุปคือปรับกันไม่ได้แล้วใช่ไหมต่างคนต่างไม่ยอมกันน่าจะด้วยอารมณ์บวกกันประชดประชันกันพอได้คำตอบก็เลยโพสต์ไปตอนนั้นเลยหลังจากโพสต์ไม่นานนะครับพี่ปุ้ยก็โทรมาขอปรับความเข้าใจอีกครั้งซึ่งเราทั้งคู่ก็ปรับอารมณ์เย็นลงนะครับสรุปได้ว่าขอปรับตัวเข้ากันอีกรอบค่ะนี่คือข้อความที่ลำไยนะครับได้มีการโพสต์นะครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้ก็โอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับของลำไยก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะหลังจากที่มีหลายๆเพจออกมาโพสต์นะครับว่าสรุปแล้วเป็นยังไงสรุปเป็นเพราะมือที่สามหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะในส่วนของเรื่องแดนเซอร์ของลำไยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่ลำไยกับพี่ปุ้ยเนี่ยไม่ได้คุยกันนั่นเองครับแล้วเขาก็ตกลงว่าเขาจะแยกกันอยู่และเป็นช่วงจังหวะที่ลำไยเนี่ยมีการพูดคุยกันกับพี่ปุ้ยแล้วนะว่าถ้าหนูคุยกับคนอื่นแล้วมันรู้สึกโอเคกว่าเนี่ยนะครับก็คือก็ตกลงกันว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ในที่สุดแล้วมันไม่โอเคเขาก็กลับมาคุยกันอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับอ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ